คลิปนี้ออกแนวห้องเรียนคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ intro นะจ๊ะ intro
เงียบปิดเงียบไม่มากเงียบเกินเงียบไปแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยผมเงียบไปสี่สิบไปได้ไป ไม้ผ่ายังไงก็ไม้ผ่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เคยสงสัยกันไหมครับว่า rate ของเกม Summoners War เนี่ยมันไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า จริงๆนะฮะหรือก็คือไม่ใช่ว่าการันตี สองร้อย ใบแล้วจะได้ หนึ่ง ห้า ดาวแน่ๆถูกไหมครับเพราะเกม Summoners War ไม่มีการันตีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเซตคำตอบหรือความน่าจะเป็นเนี่ยครับก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการเปิดในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ไปลดจำนวนของเซตคำตอบที่มีอยู่นะครับแต่ว่ามันจะยังเท่าเดิมเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคำนวณกันว่าความน่าจะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่กันครับโดยเริ่มจากโอเคตัวแปรสุ่มใช่ไหมครับ random variable เนี่ยครับหรือก็คือ x มันก็คือค่าที่เป็นไปได้จากการทดลองสุ่มในสถานการณ์ต่างๆถูกไหมครับเช่นสมมติเราโยนเหรียญหัวก้อยใช่ไหมครับก็จะมีค่าที่เป็นไปได้นะครับสองรูปแบบก็คือไม่หัว ก็ก้อยถูกไหมครับ x ก็จะเป็นไปได้สองค่าหรือโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเนี่ยครับก็จะมีค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดหกค่าใช่ไหมครับก็คือไม่ได้หนึ่งได้สองก็ได้สามไปถึงก็ได้หกจริงๆมองแบบพีชาคณิตก็ได้ครับสมมติมีสมการหนึ่งสมการ x ลบสี่อะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็บอกว่าอ๋อเนี่ยถ้ามันอยู่บน field ของจำนวนจริงนะเราก็จะบอกว่า x เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในของจำนวนจริงถูกไหมครับจะเรียก x ว่าเป็นตัวแปรสุ่มนะนี่โอเคแล้วมันต่างจากตัวแปรปกติยังไงมันก็แค่มีนัยสำคัญตรงที่ว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะครับหรือก็คือเซตคำตอบของมันเนี่ยจะเป็นคำตอบจากการทดลองสุ่มในสถานการณ์ที่เรากำหนดไว้นั่นเองครับแล้วแต่ว่าเราทดลองอะไรอยู่นัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นของค่าของตัวแปรสุ่มเนี่ยก็คือสมมุตินะครับเราบอกว่าโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกค่าของมันที่ออกมาเป็นหนึ่งเนี่ยครับมีความน่าจะเป็นอยู่ที่หนึ่งในหกถูกไหมครับหรือตอนที่ x เท่ากับสองเนี่ยครับความน่าจะเป็นของมันก็คือหนึ่งในหกตัวแปรสุ่มเนี่ยครับการที่มันจะเป็นค่าไหนก็ตามได้นะครับมันก็จะมีความน่าจะเป็นตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเซตคำตอบถูกไหมครับส่วนด้วยจำนวนสมาชิกของเซตคำตอบถูกไหมครับนัยสำคัญมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับเราก็จะสามารถเขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันได้ว่า p ของ event event ก็จะเป็น p เมื่อค่าของตัวแปรสุ่มเท่ากับค่า x ใดๆก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนที่ค่าของตัวแปรสุ่มนั้นเกิดขึ้นส่วนด้วยจำนวนของ sample space นั่นเองครับเราโยนแค่สองลูกก็ได้ครับครั้งแรกเราโยนได้ออกมาเป็นหนึ่งครั้งที่สองออกมาเป็นหนึ่งเราก็จะได้ค่าของตัวแปรสุ่มออกมาเป็นสองแบบนี้หรือโยนครั้งแรกเป็นหนึ่งออกมาเป็นสองก็ได้ค่าของตัวแปรสุ่มออกมาเป็นสามแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เราก็มาดูว่าจากตารางทิกนิดนึงอ่ะสมมติเอาแค่แบบนี้พอแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะว่าตรงนี้มันเป็นสองเป็นสี่เป็นหกเป็นหกเป็นแปดเป็นสิบเป็นสิบสองแบบนี้ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสามสี่ห้าตรงนี้ก็จะเป็นสามสี่ห้าเรารู้ว่ามันเป็นการ transpose แบบนี้ถูกไหมครับเรามาดูว่าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่สมมุติเราให้ mean เป็น mu ใช่ไหมครับแล้วก็มาลองบวกกันสองเนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งครั้งสามเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งเนาะจากนั้นสี่ก็จะเกิดขึ้นสามครั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไปถึงถูกไหมครับหกบวกหนึ่ง สองบวกห้า สามบวกสี่แบบนี้ใช่ไหมครับเจ็ดเนี่ยก็เกิดขึ้นครั้งแบบนี้ถูกไหมครับถ้าใครไม่ทันก็ลองสร้างตารางแล้วก็คิดตามดูนะครับจากนั้นมันก็จะเริ่มวนแล้วครับ พอเป็นแปดปุ๊บ มันก็จะเริ่มกลับไปเป็นห้า จากนั้นเก้ามันก็จะเริ่มกลับไปเป็นสี่ สิบ เริ่มกลับไปเป็น สาม ครับ สิบเอ็ด เริ่มกลับไปเป็น สอง แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น สิบสอง กลับไปเป็น หนึ่ง ถูกไหมครับคิดเลขนะครับก็ตรงนี้มันก็คือซิกมาตั้งแต่ หนึ่งจนถึง หก ต่อไป หนึ่ง จนถึง ห้า ใช่ไหมครับ เป็น n คูณกับ สิบสามลบ n จากนั้นทั้งหมดก็จะส่วนด้วยวิธีการที่เป็นไปได้ทั้งหมด หนึ่ง บวกกันถึง หก แล้วก็ หนึ่ง บวกกันถึง ห้า ใช่ไหมครับ หนึ่ง บวกกันถึง หก ได้ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่ง บวกกันถึง ห้า ได้ สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก วิธีไหนกันไหนละใช้ i เลยแล้วกัน หนึ่งจนถึง หก n กำลังสองบวกกับ หนึ่งจนถึง หก n ใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่งจนถึง ห้า สิบสาม n แล้วก็ลบกับ หนึ่งจนถึง ห้า n กำลังสองแบบนี้ถูกไหมครับ ทั้งหมดก็ถูกหารด้วย สามสิบหก แบบนี้ ก้อนแรกกับก้อนสุดท้ายพจน์หนึ่งถึงห้าตัดใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแค่ หกกำลังสองก็คือ สามสิบหก ก้อนที่สองพจน์ที่สองเราจะได้ ยี่สิบเอ็ด พจน์ที่สามเราจะได้ สิบสามคูณสิบห้า ใช่ไหมครับ สิบสามคูณสิบห้า ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้าลบสามสิบ ถูกไหมครับ จากนั้นก็ส่วนด้วย สามสิบหก แบบนี้งั้นเราก็มารวมเลขกันสักหน่อย ก้อนหน้ากับก้อนหลังเราจะรวมได้ หก แล้วก็บวก ยี่สิบเอ็ด กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด บวก สองร้อยยี่สิบห้า ก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสอง แบบนี้ถูกไหมครับ สามสิบหกเรียกอะไรวะเนี่ยใช้ หก ตัดได้ถูกไหมครับ อ่ะเราก็จะได้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ เจ็ด ถูกไหมครับ ซึ่งจองกับการกระจายของมันใช่ไหมครับ ก็คือความที่ก็จะเริ่มจาก สอง สาม สี่ ห้า หก กราฟมันก็จะขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ เลขนี้มันสามารถบอกได้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วค่าที่เราจะได้ออกมาเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น เจ็ด ครับ เราสามารถมองได้ว่ามันก็คือซิกมาของค่าเกิดขึ้น จากนั้นก็คูณด้วยความถี่ครับแล้วก็ส่วนด้วยความถี่ทั้งหมด ความถี่ทั้งหมดเนี่ยเรามองว่ามันเป็น n แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่ามันก็คือ fi ส่วนด้วย n ซึ่งตรงนี้ครับ fi มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ n ของเหตุการณ์ที่เราสนใจถูกไหมครับ ส่วนด้วย sample space ถูกไหมครับฉะนั้นแล้วมิวเนี่ยครับเราก็เลยจะได้ว่ามันก็เหมือนกับค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของค่าของตัวแปรสุ่มคูณกับความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนั้นๆที่เกิดขึ้น ซึ่งค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรสุ่ม เราจะเรียกมันใหม่ว่าค่าคาดหวังอะหรือ expected value เป็นค่าที่เราสามารถคาดหวังมันได้หรือก็คือเป็นค่าที่เรารู้ว่ามีโอกาสที่จะออกได้มากที่สุด สมมติโยนลูกเต๋าหนึ่งลูก ค่าคาดหวังที่เราจะสามารถคาดหวังจากการโยนลูกเต๋าครั้งนี้ได้ ก็คือถ้ามันเท่ากันทั้งหมดแสดงว่า pi เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับโยนลูกเต๋าหนึ่งลูก pi ก็คือหนึ่งส่วนหกที่คูณอยู่กับซิกมา x ค่าของตัวแปรสุ่มของเรามีได้ หก ตัวก็คือหนึ่งจนถึงหกเพราะฉะนั้นรวมกันก็เลยออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นค่าที่เราจะสามารถคาดหมายได้ หรือก็คือค่าเฉลี่ยที่เราจะคาดหวังมันได้ก็คือ สามจุดห้า นั่นเองสิ่งที่เราต้องรู้อย่างนึงก็คือหลักการคูณแล้วก็หลักการบวกฮะเป็นหลักการสำคัญในการอธิบายว่าความเป็นไปได้ทั้งหมดของแต่ละเหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะ เราเริ่มจากหลักการคูณก่อน หลักการคูณบอกว่าในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์ย่อย n ครั้ง แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยมีความเป็นไปได้ ei วิธี สถานการณ์นี้ก็จะมีความเป็นไปได้ทั้งหมด e หนึ่งคูณด้วย e สองคูณด้วย e สามคูณด้วย en วิธีฟังดูเหมือนยากแต่มันเข้าใจได้ฮะ สมมติเราโยนเหรียญ สมมติโยนเหรียญสามครั้งใช่ไหมครับ วิธีการที่มันจะออกหัว สาม ครั้งเนี่ยมีอยู่กี่วิธี แล้วก็เหตุการณ์หลักของเราก็คือมีการออกหัว สาม ครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ย่อยก็คือครั้งที่ หนึ่ง ได้หัว ครั้งที่ สอง ได้หัว ครั้งที่ สาม ได้ ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไม่หัวก็ก้อย เพราะฉะนั้นครั้งแรกเลือกมาหัวได้ หนึ่ง วิธี ครั้งที่ สอง เลือกมาหัวได้อีก หนึ่ง วิธี ครั้งที่ สาม ก็เลือกมาหัวได้อีก หนึ่ง วิธี เราก็จะได้ว่าการที่หัวเนี่ยจะเกิดขึ้น สาม ครั้งเนี่ยก็จะเป็นไปได้ทั้งหมด หนึ่ง วิธีหรืออีกกรณีก็คือเราบอกว่าอ่ะมีโอกาสที่จะออกหัว สอง ครั้ง และโอกาสที่ออกก้อย หนึ่ง ครั้งมีอยู่กี่วิธี แล้วก็มาแจกแจงกันหัวหัวก้อยหัวก้อยหัว แล้วก็ก้อยหัว ก็จะบอกได้ว่ามันมีอยู่ สาม วิธีแบบถ้าสมมติเราใช้บาได้ว่าเลือกให้เป็นหัว สอง ครั้งเลือกให้เป็นก้อย หนึ่ง ครั้งก็จะออกมาเป็น สาม เหมือนกันนะเรามองว่าหัวเนี่ยเป็นของซ้ำก็ได้ฮะเราก็จะได้ว่าอ่ะเราเรียงสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามแฟกวิธีแบบนี้ถูกไหมครับของซ้ำเป็นหัว สอง ครั้งแล้วก็สองครั้งเป็นก้อย หนึ่ง ครั้งถูกไหมครับก็จะได้ออกมาเป็น สาม วิธีแบบนี้ และการนี้เป็นมีประโยชน์ตรงที่สมมุติเราอยากรู้ว่าความน่าจะเป็นที่จะออกหัว สาม ครั้งเนี่ยครับเป็นไปได้เท่าไหร่ถ้าปกติแล้วเราก็จะคิดจาก เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส แบบนี้ถูกไหมครับ e เนี่ยเกิด หนึ่ง ครั้ง N S ออกไม่หัวก็ก้อยได้ สอง วิธี ครั้งที่ สอง ไม่ออกหัวก็ก้อยได้ สอง วิธี ครั้งที่ สาม ไม่ออกหัวก็ก้อยได้ สอง วิธี รวมแล้ว sample space เนี่ยมีทั้งหมด แปด วิธีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าออกหัวสามครั้งเนี่ยมีความน่าจะเป็นอยู่ที่ หนึ่ง ใน แปด N E เนี่ยมันก็เกิดจากหลักการคูณของแต่ละเหตุการณ์ย่อยในแต่ละครั้งมาคูณกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดจาก N E หนึ่งคูณกับ N E สองคูณกับ N E สาม แบบนี้ จากนั้นมันก็จะส่วนด้วย sample space อ๋อ sample space ทั้งหมดก็เกิดจาก sample space ย่อยมาคูณกันถูกไหมครับได้หน้าตาแบบนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเป็น partial ให้มันได้แล้วก็จะได้ว่า P ของเหตุการณ์ที่เราสนใจ มันก็คือการคูณกันของความน่าจะเป็นที่เราสนใจของแต่ละเหตุการณ์ย่อย แล้วก็จะมองว่ามันก็คือได้หัวครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีความน่าจะเป็นอยู่ที่หนึ่งส่วนสองได้หัวครั้งที่สองเนี่ยมีความน่าจะเป็นอยู่ที่หนึ่งส่วนสองได้หัวครั้งที่สามก็มีความน่าจะเป็นอยู่ที่หนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นการได้หัวสามครั้งความน่าจะเป็นของมันก็คือเป็นหนึ่งส่วนแปดแบบนี้ นี่ก็คือหลักการคูณครับ ต่อไปอีกหลักการหนึ่งนะครับก็คือหลักการบวกผมให้นิยามว่าในสถานการณ์ที่สนใจมีความเป็นไปได้ทั้งหมด n กรณี ซึ่งในแต่ละกรณีมีความเป็นไปได้ ei วิธี ซึ่งสถานการณ์นี้จะมีความเป็นไปได้ทั้งหมด e หนึ่งบวก e สองบวก e สามบวก e สี่จนถึงบวก en วิธีแบบนี้อาจจะดูยากเหมือนเมื่อกี้ แต่ว่ามันเข้าใจได้อะสมมติเราบอกว่าเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยครับจะมีผลลัพธ์ได้กี่รูปแบบ มันก็จะมีหัวเนี่ยหนึ่งวิธีออกก้อยได้หนึ่งวิธี เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะได้ทั้งหมดก็คือ สอง วิธีแบบนี้สมมติเราสนใจว่ามีคนในห้องเนี่ยสามสิบคนครับ เลือกคนมามากกว่า สิบห้า คนได้กี่วิธี เราก็จะได้ว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยเลือกคนมา สิบหก คน เลือกคนมา สิบเจ็ด คนในกรณีที่ สอง เลือกคนมา สิบแปด คนในกรณีที่สามจึงเอาวิธี สิบห้าเราก็จะได้ว่าเลือกคนมา สามสิบ คนถูกคนมา สิบหก คนก็จะได้ว่า สามสิบ ได้ว่าเลือก สิบหก วิธีแล้วก็ สามสิบ เลือก สิบเจ็ด กรณีสุดท้ายก็จะเป็น สามสิบ คนก็จะออกมาเป็น สามสิบ เลือก สามสิบทีแล้วก็จะได้ว่าวิธีการที่เราจะได้ทั้งหมดก็คือจะได้ว่าผลรวมของพวกเนี้ยรวมกันนะครับก็คือ สามสิบ เลือก สิบหก สามสิบ เลือก สิบเจ็ดจุดๆๆจนถึง สามสิบ เลือกสามนี่คือหลักการบวกครับโอเคครับอันนี้เพิ่มเติมนะครับการเรียงสับเปลี่ยนใช่ไหมครับ permutation เราก็จะบอกว่ามี p n เลือก r ใช่ไหมครับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ใช่ไหมครับสมมุติเรามีของอยู่ทั้งหมด ห้า อย่างเราเลือกมา สาม อย่าง เราเลือกแบบมีลำดับในการเลือกอย่างชัดเจน เราก็จะเลือกได้ว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราเลือกได้ ห้า วิธีจากนั้นครั้งที่สองเนี่ยเราก็จะมาเอาอันที่หนึ่งแล้วก็จะเอามาเป็นเหลือ สี่ วิธี สาม วิธีแบบนี้ถูกไหมครับมันก็คือการที่เราบอกว่ามันก็คือการที่เราเลือก e n ห้า เลือก สาม มันก็คือจะอยู่ในรูปของ ห้า fact ส่วนด้วย สอง fact แบบนี้ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดกลุ่มหรือการจัดหมู่ตรงนี้เราเขียนเป็น combination ถูกก็จะเป็น C N เลือก R พูดมาจากการจัดกลุ่มไม่มีออเดอร์ในการเลือกถูกไหมครับ สมมติมีของอยู่ ห้า อย่างเลือกมาเฉยๆ สาม อย่างเราเลือกได้กี่วิธีถ้ามีของอยู่ ห้า อย่าง แล้วเราเลือกมาแบบมีออเดอร์จะสามารถพิสูจน์เชิงการจัดได้ว่า ในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราเลือกของมาก่อน สาม อย่าง จากนั้นก็เอาของเนี้ยมาเรียงสับเปลี่ยนถูกไหมครับ แต่ตอนแรกเรามี ห้า อย่าง อันเนี้ยเราเลือกมาก่อน สาม อย่าง จากนั้นก็เอาสามอย่างเนี้ยมาเรียงสับเปลี่ยน เราก็จะได้ว่าขอเป็น C ห้า เลือก สาม มาก่อน จากนั้นเราก็เอาของ สาม อย่างนั้นเนี่ยมาเรียงสับเปลี่ยน เราก็จะได้ว่ามันก็จะเท่ากับ permutation ของ ห้า เลือก สาม ถูกไหมครับ แต่เรารู้อยู่แล้วว่า permutation เนี่ยมันก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ตรงนี้ถ้าสมมุติเราเขียนเป็น c n เลือก r แล้วก็จะเป็นคูณกับ r fact แบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าเขียนในรูปทั่วไปแล้วก็จะได้ว่ามันจะเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แบบนี้ เราก็เลยจะได้ว่า c ของ n เลือก r หรือก็คือ n เลือก r จะมีค่าเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact อันนี้คือข้อเพิ่มเติมครับผม จากนั้นจากเกณฑ์ของ Summoner War นะครับ rate ในการออกของมันก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือ ศูนย์จุดห้าส่วนร้อย ขอเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของ หนึ่งส่วนสองร้อย แบบนี้ใช่ไหมครับ เรามองอีกกรณีก็คือ เรามองว่า สาม ดาวเน็ตกับ สี่ ดาวเน็ตเนี่ยไม่ใช่ ห้า ดาว not ห้า ดาวนะครับ เราก็จะได้ว่า เก้าสิบเก้า ห้าส่วนร้อยเนี่ยครับก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนสองร้อย จะเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นของ ห้า ดาวเน็ตเรามาลองดูว่าที่เราจะเปิด สองร้อย ครั้งได้ ห้า ดาว หนึ่ง ครั้งเนี่ยมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาตั้งกันเลยครับ โอเคเรามีอยู่ สองร้อย ครั้งใช่ไหมครับ ได้ ห้า ดาวหนึ่ง หนึ่งครั้ง ซึ่งไอ้ ห้า ดาว หนึ่ง ครั้งเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ใช้หลักการคูณครับแล้วก็บอกว่าที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ ห้า ดาว มันไม่ใช่ ห้า ดาวทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง เพราะฉะนั้นก็จะมี ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า เนี่ยคูณกันทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกยกกำลังด้วย หนึ่งเก้าเก้าเก้า มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่กรณีครับสองร้อย กรณีถูกไหมครับก็คือกรณีที่ หนึ่ง ได้ ห้า ดาวเลยกรณีที่สองครั้งที่สองเนี่ยได้ ห้า ดาว กรณีที่สามครั้งที่สามเนี่ยครับได้ ห้า ดาวจนไปถึงครั้งที่ สองร้อย ถึงจะได้ ห้า ดาว อันนี้เราก็จะใช้หลักการบวกครับก็จะมีพจน์แบบนี้ครับเกิดขึ้นทั้งหมด สองร้อย พจน์เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณเข้าไปครับเป็น สองร้อย ความน่าจะเป็นที่เราเปิด scroll สองร้อย ครั้ง โดยที่เราจะได้ ห้า ดาว หนึ่ง ครั้งก็จะมีความน่าจะเป็นทั้งหมด ซึ่งก็จะมีค่าออกมาโดยประมาณ ศูนย์จุดสามหกแปดแปด เป็นการบอกว่าโอกาสที่เราจะได้เนี่ยก็คือหนึ่งในสามนิดๆที่เราจะได้ ห้า ดาวแท้ หนึ่ง ครั้งจากการเปิด scroll สองร้อย ครั้ง
และโอกาสที่เราจะไม่ได้ ห้า ดาวเลยก็คือ ศูนย์จุดสามหกหกเก้า เช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นการบอกว่าโอกาสของการได้ ห้า ดาวมากกว่า หนึ่ง ตัวได้ หนึ่ง ตัวหรือไม่ได้เลยเนี่ยมีโอกาสพอๆกันครับ
สมมติว่า
เราบอกว่า เอ็น เอส เนี่ยมันก็เกิดจากการเอา เอ็น อี แต่ละครั้งเนี่ยมาบวกความน่าจะเป็นของทุกเหตุการณ์เลยจะมีค่าเท่าไหร่ก็คือเป็นความน่าจะเป็นของมันก็คือ หนึ่ง ถูกไหมครับถ้าเรามีเหตุการณ์ทั้งหมด n ครั้งมันก็จะเป็นหนึ่งตัวกำลัง n ซึ่งเราสามารถเขียนได้เป็น p e หนึ่ง p e สองจุดๆๆจนไปถึง p e k ทั้งหมดถูกยกกำลังด้วย n แบบนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์เนี่ยครับอธิบายได้ในรูปของการกระจายของทวินามซึ่งทวินามหมายถึงการที่พหุนามใดๆถูกยกกำลังด้วย n แบบนี้เรามาสังเกตตรงนี้สมมติว่าเราจะกระจายไอ้ก้อนนี้ให้มันอยู่รูปของซิกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นผลรวมของสักอย่างหนึ่งเราอยากรู้ว่ามันจะสามารถหาผลรวมได้ได้ยังไงบ้าง เรามาลองพิจารณาจากเลขง่ายๆก่อนฮะ เช่นห้าคูณสามแบบนี้ ถ้าเราคิดเลขแบบปกติแล้วมันก็จะได้ว่ามันก็คือ สี่สิบห้า แบบนี้ถูกไหมครับ มันเกิดจากการที่ว่าเราใช้เลขฐานสิบในการคูณถูกไหมครับเวลาเราคิดเนี่ยครับก็คือการที่เรามองว่ามันก็คือสิบบวกห้าแล้วคูณด้วยสามแล้วเราก็กระจายเข้าไปถูกไหมครับ เป็นสิบคูณสามแล้วบวกด้วยห้าคูณสามแบบนี้ สมมติเรามองใหม่ฮะสามเนี่ยเป็นสองบวกหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือสิบที่คูณอยู่กับสองบวกหนึ่งแล้วก็เป็นห้าคูณอยู่กับสองบวกหนึ่งจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับสิบกระจายได้ห้ากระจายได้ก็เลยกลายเป็นสองคูณสิบที่บวกกับหนึ่งคูณสิบที่บวกกับห้าคูณสองแล้วก็ที่บวกกับห้าคูณหนึ่งนั่นเอง ซึ่งผลรวมแล้วเนี่ยมันก็คือสี่สิบห้าถูกไหมครับสมมติว่าเราลอง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองก่อนก็คือการเขียนสองวงเล็บถูกไหมครับเราก็ค่อยๆกระจายเข้าไปเอา a กระจายเป็น a คูณ a บวก b แล้วก็เป็น b คูณ a บวก b แบบนี้ แล้วก็ a กระจายเข้าไปอีกรอบนึงก็จะกลายเป็น a คูณ a ก็จะกลายเป็น a คูณ b แล้วก็จะกลายเป็น b คูณ a ก็จะกลายเป็น b คูณ b การคูณมีสมบัติการสับที่ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอมันเป็นกำลังสามปุ๊บเนี่ยครับมันก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองที่คูณกับ a บวก b มันก็คือกระจายเข้าไปแล้วก็จะมองได้ว่ากำลังสามที่บวกอยู่กับ สอง a กำลังสอง b a b กำลังสอง b a กำลังสอง สอง a b กำลังสอง b กำลังสามเพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราแจกแจงเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ a กำลังสาม a กำลังสอง b a b กำลังสอง แล้วก็บวก b กำลังสามซึ่งจากการสังเกตเราก็จะสังเกตได้ว่าสมมติไปกำลัง n เนี่ยมีอยู่ n พจน์ใช่ไหมครับเออในแต่ละพจน์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็เกิดจากการเลือกที่เลือกตัวแปรหนึ่งมาหนึ่งตัวจากหนึ่งวงเล็บแล้วก็เลือกตัวแปรอีกหนึ่งตัวจากหนึ่งวงเล็บแล้วก็เลือกตัวแปรอีกหนึ่งตัวจากหนึ่งวงเล็บมาเรื่อยๆก็จะเกิดขึ้น a มา k พจน์เราก็จะได้ว่าที่เหลือเนี่ยก็คือ b ถูกเพราะฉะนั้นพจน์ที่ได้เนี่ยก็เลยจะออกมาเป็น a กำลัง n b กำลังศูนย์ a กำลังหนึ่ง b กำลัง n ลบหนึ่งไปถึง a กำลังศูนย์ b กำลัง n แบบนี้ถูกไหมครับแล้วสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยเราจะหาได้ยังไงแล้วก็มาพิจารณาที่ว่าเราสามารถเลือกไอ้แบบนี้ได้กี่วิธีสมมติมติเราจะเอา a กำลังสอง b กำลังศูนย์มีวงเล็บอยู่ทั้งหมด n วงเล็บหรือคือสองวงเล็บเลือกให้เป็น a เนี่ยสองก็เลยได้ว่าเป็นหนึ่งวิธีแบบนี้จากนั้นเลือก a หนึ่งแล้วก็เลือก b มาหนึ่งวงเล็บแล้วก็จะได้ว่ามีทั้งหมดสองวงเล็บเลือก a มาหนึ่งวงเล็บแล้วก็ b มาที่วงเล็บที่เหลือเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวงเล็บแล้วก็จะได้ว่ามันก็คือได้สองวิธีแบบนี้ซึ่งวิธีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจำนวนพจน์ที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ a กำลังสอง b กำลังศูนย์เนี่ยวิธีการเกิดขึ้นได้หนึ่งวิธีหรือก็คือเกิดขึ้นหนึ่งพจน์ a กำลังหนึ่ง b กำลังหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดสองวิธีก็คือเกิดขึ้นสองพจน์พอเกิดขึ้นก็เป็นการบวก กันใช่ไหมครับ ซึ่งพอบวกกันปุ๊บก็เลยออกมาเป็น สอง เอ บี ในทำนองเดียวกันครับ เลือก A มา K วงเล็บ ก็เลือก B มา n ลบ k วงเล็บก็คือการแบ่งกลุ่มที่ว่ามีทั้งหมด n วงเล็บเลือกให้เป็น A แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะสามารถเขียน A บวก B ให้อยู่ในรูปของการเขียนแบบซิกมาได้ตั้งแต่ k เท่ากับ ศูนย์ จนถึง n ของ combination ของ n เลือก k ถูกไหมครับ A กำลัง k แล้วก็ b กำลัง n ลบ k นั่นเองแล้วก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกแบบนี้ได้มอต้นเราจะมีสามเหลี่ยมหนึ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมพาสคาลใช่ไหมครับที่เป็นการสัมประสิทธิ์ของของแต่ละพจน์ที่เกิดขึ้นในกระจายกำลังยกกำลัง n สมบูรณ์ถูกไหมก็สงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นไปได้นี่มันเกิดจากกำลังศูนย์ใช่ไหมครับมันก็คือศูนย์เลือกศูนย์ตรงนี้มันก็เกิดจากหนึ่งเลือกหนึ่งกำลังหนึ่งก็คือหนึ่งเลือกหนึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งเลือกศูนย์ตรงนี้ก็เป็นสองเลือกศูนย์ สองเลือกหนึ่ง สองเลือกสอง สองเลือกก็จะเป็นสามเลือกศูนย์ สามเลือกหนึ่งเลือกสองแล้วก็สามเลือกสามจาก sequence เนี้ยครับเราสามารถสังเกตได้ว่า n เลือก k จะเท่ากับ n ลบหนึ่งเลือกมา k ลบหนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่งได้เลือกมา k ตรงนี้เราสามารถพิสูจน์เชิงการจัดได้ก็คือ left hand side นะครับก็คือมีของอยู่ n สิ่งเลือกมา k สิ่งได้ n เลือก k วิธีแบบฝั่งทางขวาเนี่ยครับสมมติเราเลือกของมาก่อนหนึ่งอย่างแล้วถ้าเราเลือกมาแล้วหนึ่งอย่างถูกไหมครับก็จะเหลือของทั้งหมด n ลบหนึ่งอย่างเลือกของให้ครบ k ก็เหลือให้เลือกอีก n ลบ k อย่างแล้วก็จะได้ว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยเลือกได้ทั้งหมด n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งวิธีแต่ยังมีกรณีนึงก็คือเราเลือกไม่เอาของหนึ่งอย่างมันก็จะเหลือของทั้งหมด n ลบหนึ่งอย่างกรณีที่หนึ่งก็คือเราเลือกแน่ๆหนึ่งอย่างใช่ไหมครับกับกรณีที่สองก็คือเราไม่เลือกอันนั้นอ่ะแน่ๆอีกหนึ่งอย่างมันก็จะเหลือของอยู่ทั้งหมด n ลบหนึ่งอย่างเราต้องการเลือกของ k อย่างมันก็เลยจะได้ว่า n ลบหนึ่งเลือกมา k วิธีถูกไหมครับซึ่งสองกรณีเนี้ยสองกรณีที่อยู่ภายใต้สถานการณ์เดียวกันแต่ว่าเป็นอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้หลักการบวกถูกไหมครับสามเหลี่ยมปาสคาลถูก approve โดยสมการนี้นั่นเองจากสิ่งที่เลข ศูนย์ ศูนย์จุดสามหกแปดแปด ที่เราได้ครับมันก็คือเป็นการบอกว่าใน สองร้อย ครั้งเลือกให้เป็น k หนึ่งครั้งแล้วก็ให้ a เนี่ยเป็น p ที่เราเกิดขึ้นจากนั้นก็ให้สิ่งที่เราไม่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งลบ p แบบนี้ซึ่งมันก็จะมีกรณีอื่นอยู่ด้วยใช่ไหมครับกรณีที่เอา สองร้อย ครั้งได้ห้าดาวศูนย์ครั้งได้ห้าดาวหนึ่งครั้งได้ดาวสองครั้งได้ดาวสามครั้งสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือค่าคาดหวังนะเราอยากรู้ว่าเราจะสามารถคาดหวังได้ว่ามันจะออกกี่ครั้งเนี่ยค่าของตัวแปรสุ่มเนี่ยเป็นตั้งแต่ศูนย์จนถึงสองร้อยถูกไหมครับเพราะว่าในการเปิดสองร้อยครั้งเนี่ยมีโอกาสเปิดได้ห้าดาวศูนย์ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งจนไปถึงสองร้อยครั้งถูกไหมครับจากนั้น ex ของเราเนี่ยมันก็เลยจะได้ว่ามันคือซิกมาของค่าตัวแปรค่าของตัวแปรสุ่มคูณกับความน่าจะเป็นซึ่งความน่าจะเป็นหาได้จากสมการนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็คือซิกมาตั้งแต่ศูนย์จนถึงสองร้อยของ xi i ก็คือ k ได้นะครับคูณกับความน่าจะเป็นก็คือ n เลือก k แบบนี้สมมติให้เป็น n n เลือก k แล้วก็ความน่าจะเป็น p กำลัง k แล้วก็ความน่าจะเป็น n ลบ k เรารู้ว่า k เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ศูนย์พอ k เป็นศูนย์ปุ๊บมันก็โพนั้นก็เลยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกคิดตั้งแต่ k เป็นหนึ่งถูกไหมครับสมมติเราคิดเลขก้อนนี้ออกเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น n fact k fact n ลบ k fact จากนั้นเอา k คูณมันก็จะเหลือเป็นมันก็คือ k ลบหนึ่ง fact พอเป็น k ลบหนึ่ง fact จากนั้นเราลองดึง n ออกมาจาก n fact ดูก็จะกลายเป็น n คูณ n ลบหนึ่ง fact ส่วนด้วย k ลบหนึ่ง fact แล้วก็ n ลบ k fact แบบนี้ซึ่งเราจะได้ว่าก้อนนี้เนี่ยครับมันก็คือ n ลบหนึ่งเลือก k ลบเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนได้ว่า n เนี่ยครับเป็นค่าคงที่เราสามารถดึง n ออกมาจากมาได้ก็เลยจะได้ว่า k เท่ากับหนึ่งจนถึง n โดยที่เป็น n ลบหนึ่ง หนึ่ง k ลบหนึ่งแล้วก็ p กำลัง k หนึ่งลบ p กำลัง n ลบ k แบบนี้จากนั้นสมมุติถ้าเราดึง p ออกมาจะเกิดอะไรขึ้น p เป็นค่าคงที่ถูกไหมครับมันก็เลยออกมาเป็น n คูณ p ที่ซิกมาตั้งแต่หนึ่งจนถึง n แล้วก็ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งแล้วก็เป็น p k ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งลบ p แล้วก็ยกกำลังด้วย n ลบ k ถ้าสมมติเราเริ่มต้นที่เราเปลี่ยนซิกมาครับเราเปลี่ยนซิกมาจากซิกมา k เนี่ยเป็นซิกมาของ k ลบหนึ่งก็จะได้ว่าเป็นซิกมาตั้งแต่ k ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์จนไปถึง n ลบหนึ่งเนี่ยเป็นพจน์สุดท้ายให้จำนวนพจน์มันเท่าเดิมถูกไหมครับแล้วก็จะได้ว่ามันก็คือซิกมาของทวินามนั่นเองฮะผลรวมของก้อนนี้มันก็คือมันก็เป็นหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็เลยจะได้ว่ามันก็คือ n คูณ p ตรงนี้มันเลยจะออกมาเป็นหนึ่งที่ยกกำลังด้วย n ลบหนึ่งก็เลยจะออกมาเป็น n คูณ p นั่นเองฮะอ่ะสมมติ n ของเราเป็นสองร้อยความน่าจะเป็นของเราก็คือ จุดศูนย์ห้า ซึ่งพอคูณแล้วเนี่ยมันคือหนึ่งมันก็เลยออกมาเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ที่ว่าตาม rate เนี่ยครับมันคือการที่เราบอกว่าเราสามารถคาดหวังได้ว่าใน สองร้อย ใบเนี่ยเราสามารถคาดหวังได้ว่ามันจะผ่านเนี่ยหนึ่งครั้งจากการที่เราเปิด scroll ทั้งหมด สองร้อย ใบนั่นเองครับผมตัวเลขนี้หรือค่าค่านี้ประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ตรงที่ว่าสมมติเราเปิด scroll หกร้อย ใบเนี่ยครับสมมติเราหาความน่าจะเป็นที่มันจะออก ห้า ดาว หนึ่งครั้งเนี่ยครับก็สามารถหาได้จาก หกร้อย เลือกมา หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังหนึ่งที่คูณกับ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า ยกกำลัง ห้าเก้าเก้า ไอ้ตัวเลขเนี่ยครับมันจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าศูนย์ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสามหกแปดแปด ทั้งที่เรามี scroll หกร้อย ใบแท้ๆแต่ในการออก หนึ่ง ครั้งกลับมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยการมี scroll สองร้อย ใบซึ่งเหตุผลมันเป็นเพราะว่าค่าคาดหวังของ หกร้อย ใบเนี่ยครับมันเท่า หกร้อย คูณหนึ่งใน สองร้อย มันก็คือ สาม มันเป็นการบอกว่า หกร้อย ใบเนี่ยครับเราสามารถคาดหวังได้ว่ามันจะผ่านได้ สาม ที สมมุติเราลองพิจารณาว่า หกร้อย ให้มันผ่า สาม ครั้ง ก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังสามคูณกับ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า ยกกำลัง ห้าเก้าเจ็ด มันก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสองสองสี่หก แบบนี้ เป็นการบอกว่าเมื่อคุณมี หกร้อย ใบนะโอกาสที่มันจะผ่านแล้วเป็น ห้า ดาว หนึ่ง ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสน้อยกว่าการที่มี หกร้อย ใบแล้วผ่านได้ ห้า ดาว สาม ครั้งนะครับ ก็คือเราสามารถคาดหวังได้ว่า สาม ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสได้มากกว่านะ มันเป็นการอธิบายแบบนั้นครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราคาดหวังให้มันออก หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าทำไมความน่าจะเป็นมันถึงลดลงเยอะขนาดนั้นทั้งที่ scroll มันก็มากขึ้น เพราะว่าค่าคาดหวังมันเอามาสึกในเชิงทำนองนี้นั่นเองครับผม แต่ว่าในเชิงของคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยการแจกแจงมันไม่ได้มีแค่การแจกแจงทวินามอย่างเดียวครับมันจะมีอีกหนึ่งคำที่เราใช้กันก็คือคำว่า RNG หรือก็คือคำว่า Random Number Generator ครับตัวแปรสุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นตัวแปรสุ่มที่เทียมครับคำถามก็คือการที่มันจะ generate หนึ่งหนึ่งเซตคำตอบได้เนี่ยมันต้องมีการสุ่มอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับมันก็อาจจะรับค่าอะไรบางอย่างของเราเข้าไป แล้วมันก็มีฟังก์ชันบางตัวหนึ่งที่กำหนดค่าเข้ามา แล้วมันอาจจะบอกได้ว่าถ้าค่าค่านั้นเนี่ยมากกว่า A นะมันก็จะ generate เซตคำตอบหนึ่งขึ้นมา หรือถ้าค่าค่านั้นเนี่ยน้อยกว่า A อ่ะมันก็จะ generate คำตอบหนึ่งขึ้นมา ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ค่าค่าแบบนี้หรอกครับฟังก์ชันมันอาจจะเป็นไปได้มากมายมหาศาลแล้วแต่ว่าคนเขียนฟังก์ชันเนี่ยจะให้มันเป็นยังไง ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า seed ฮะซึ่งสมัยก่อน seed มันก็อาจจะคำนวณง่ายหน่อย แต่ว่าในระยะหลังคอมพิวเตอร์มันสามารถคำนวณได้มากขึ้น แล้วพลังในการคำนวณก็สูงขึ้น มันก็อาจจะรับค่า
ได้หลายพารามิเตอร์
แต่ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยคำถามก็คือและคราวนี้เนี่ยเราจะสามารถวัดได้ยังไงในเมื่อเซตคำตอบของเราเนี่ยมัน
มันเป็นแบบนี้ และในการเปิด scroll ในแต่ละครั้ง มันก็ใช้ scroll กี่ใบก็ได้ในการเปิดได้ ห้า ดาวในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณจากความถี่ในการได้แทน
ความถี่ในการได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เท่าเดิมเสมอ ซึ่งเมื่อมีกรอบเวลามาช่วยหาค่าเฉลี่ยว่าจากปกติแล้วเนี่ยเราคาดหวังได้แบบนี้นะ สมมติมันเกิดการสุ่มเราบอกว่าใน หนึ่ง เดือนเนี่ยมีลูกค้าเข้าร้านเฉลี่ยแล้ว สอง คนต่อเดือน เราอยากจะหาความน่าจะเป็นเป็นที่ หนึ่ง เดือนมีลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยสิบคนมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่อะไรทำนองนี้ครับหรือก็คือค่าของตัวแปรสุ่มเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้เราก็เลยจะบอกว่ามาลอง take limit กันหน่อยดีกว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือเป็น infinity นั่นเองครับก็คือ
ค่าของตัวแปรสุ่ม
มันมันเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามขึ้นอยู่กับกรอบเวลาอ่ะ n เลือก i e กำลัง i ก็คือความน่าจะเป็นแล้วก็ค่าคาดหวังของเราเนี่ยออกมาแล้วได้ว่ามันก็คือ np ใช่ไหมครับเรามองว่ามันเป็น lambda ถ้าสมมติเราลองแทน n เป็น t เข้าไปหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาจากรูปกันหน่อยเราก็จะได้ว่า n fact ด้วย i fact n ลบ i fact แบบนี้ p เนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่รูปของ lambda ส่วน n ได้ใช่ไหมครับจากนั้นก็ให้มันยกกำลัง i ซะแล้วก็ก้อนนี้ก็เป็น lambda ส่วน n จากนั้นเราก็จะได้ว่าเราก็มาดูก้อนนี้นะก้อนนี้มันก็คือการสมมติเราลงมาหารกันมันก็จะเหลือเป็น n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองคูณ n ลบสามจุดๆจนไปถึงคูณ n ลบ k บวกหนึ่งถูกไหมครับซึ่งมันก็จะมีทั้งหมดลบ i ถูกไหมครับก็มันก็จะมีทั้งหมด i พจน์ถูกไหมครับซึ่งเราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของซิกมาได้จากนั้นเราก็จะจัดรูปให้มันอยู่ในรูปนี้ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น n กำลัง i ถูกไหมครับที่บวกกับอะไรสักอย่างหนึ่ง n กำลัง i ลบหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็จุดๆแบบนี้ แล้วก็ส่วนด้วย n กำลัง i แล้วก็คูณกับแล้วก็คูณกับเข้าใกล้ตี้ของหนึ่งลบ lambda ส่วน n เรายกกำลัง n ลบ i ซึ่งก้อนนี้เนี่ยครับถ้าสมมติเรากระจายเป็น partial เข้าไปแล้วเนี่ยก้อนแรก n กำลัง i ตัด n กำลัง i มันก็จะเหลือเป็นหนึ่งถูกไหมครับส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยดีกรีของมันเนี่ยครับน้อยกว่า i ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วพอ take infinity เข้าไปมันจะได้ว่าเป็น หนึ่ง ส่วนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นที่เป็น infinity มากกว่า infinity ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน infinity มันก็ได้ออกมาเป็นค่าที่เข้าใกล้ศูนย์มากๆพอเข้าใกล้ศูนย์มากๆมันก็เลยออกมาเป็นศูนย์ใช่ไหมครับพอ take limit เข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นหนึ่งถูกไหมครับซึ่งก้อนหน้าเนี่ยครับพอเรา take limit เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มี n อยู่ในพจน์นั้นเลยมันก็เลยเหลือแค่
lambda กำลัง i ส่วนด้วย i fac
แบบนี้ จากนั้นพจน์หลังเนี่ยครับเรามีสมการสมการหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับว่าลิมิต n เข้าใกล้ตี้ของ หนึ่ง บวกด้วย x ส่วน n ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ e กำลัง x แบบนี้ถูกไหมครับไว้คราวหน้าผมจะมาพิสูจสมการนี้ให้ฟังนะโอเคถ้าเราจัดรูปก้อนนี้ใหม่เราก็จะจัดได้ว่ามันก็คือ หนึ่ง ที่บวกด้วยลบ lambda ส่วนด้วย n ทั้งหมดกำลัง n แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งลบ lambda ทั้งหมดกำลัง i ซึ่งเราก็ take limit ทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับพอเรา take limit ทั้งเศษและส่วนตรงส่วนเนี่ยเราก็เลยจะได้ว่า n เนี่ยเมื่อเข้าใกล้ตี้ปุ๊บ lambda เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นตรงเศษส่วนเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นศูนย์ หนึ่งลบศูนย์ก็เลยได้หนึ่ง หนึ่งยกกำลัง i ก็เลยได้ออกมาเป็นหนึ่งถูกไหมครับส่วนของเราก็ได้หนึ่งก้อนนี้มันก็เลยออกมาได้เป็น e กำลังลบ lambda เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของเราก็เลยจะออกมาเป็น
lambda ยกกำลัง i คูณกับ e ยกกำลังลบ lambda ส่วนด้วย i fac
นี่คือการแจกแจงที่เรามองว่าเราเปิด scroll กี่ใบก็ได้ แล้วเราเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยความถี่ของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะได้โดยสมมุตินะครับทุกๆ สาม เดือน Summoners War ก็จะออก monster ใหม่เข้ามา ซึ่งสมมุติถ้าเราเปิดแค่ธาตุหลักถูกไหมครับ scroll ส้มแล้วเราเปิดให้ได้ครบ สาม สี เราก็เลยจะได้ว่าทุกๆ สาม เดือนก็จะได้ ห้า ดาวสามความถี่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยความถี่แล้ว หนึ่ง เดือนก็ได้ หนึ่ง ตัว ซึ่งถ้าเราใช้พารามิเตอร์ที่เราสนใจสมมุติในกรณีนี้เราไม่ได้สนใจแล้วว่าเราจะเปิดกี่ครั้งแต่เราสนใจว่าจาก generator ของเราเนี่ยครับทำให้ความถี่ที่เราได้ monster ห้าดาวแท้เนี่ยก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนได้ lambda เท่ากับ หนึ่ง แล้วเราบอกว่าเราคาดหวังเนี่ยกอส้มเนี่ยแล้วได้ ห้า ดาวเนี่ยหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบของความน่าจะเป็นที่ใน หนึ่ง หน่วยเวลาแล้วเราจะเปิดได้ หนึ่ง ครั้งเนี่ยความน่าจะเป็นของเราก็คือส่วนด้วยหนึ่ง fac คูณด้วย หนึ่ง ส่วน e แบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสามหกเจ็ดแปด นั่นเองฮะซึ่งถ้า generator ของเรา มันสามารถทำให้เราได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้ว หนึ่ง เดือนได้ หนึ่ง ครั้งเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามแจกแจงทวินามที่เราคิดตั้งแต่ตอนแรกนะแต่ถ้าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยในหนึ่งกรอบเวลาที่เราสนใจมันอาจจะไม่ใช่ หนึ่ง มันอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น มันก็อาจจะได้เลขที่น้อยกว่านั้นจากสถานการณ์ที่เราสร้างไว้ ซึ่งถ้าสมมุติเราเก็บข้อมูลจาก ไอ ดี ของเราจริง ๆ แล้วเรานำมาวิเคราะห์เราอาจจะมองหา seed บางอย่างของ generator ที่มันตั้งมาก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีคิดที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้นั่นเองฮะว่าความเป็นจริงแล้ว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนไว้เนี่ยความจริงแล้วเรามีโอกาสได้ห้าดาวจริงๆแล้วเนี่ยเท่าไหร่จากสกอร์ที่เรามีแล้วก็โอกาสที่เราเปิดในแต่ละครั้งนั่นเองครับผมครั้งหน้าถ้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่า
เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องรู้เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยล่ะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงจุดนี้ครับผมขอบคุณครับ